แอนนี่ไม่มาวายมาแทนพี่
ก็ก็ดีกว่า
มิ่นจัด
เลขสี่สองตัวเลยนะ
แต่พวกตัว Exotech ไม่เห็นมีใครเล่น reroll เลยแม่งเล่นยาก
โอ้พี่เห็นอะฟิลิปตัวนั้นไหมพี่
เออก็นั่นก็พี่ถึงบอกมันเล่นยากเว้ย trade แม่งกากเด้อ Exotech ได้แค่ item โง่ๆ stat มีอยู่ติ่งแมวไม่แต่ผมแต่ผมตั้งไอ้นี่ได้แล้วอะ
ผมทีเอฟไปละ
ไอ้นี่คือ
ไนโต
อ๋อ
ไอ้แม็กข่าวอยู่ดีผมก็ไนโตรเฉยกิจช็อป เอ่อ หากคุณมีแชมเปี้ยนดีวินี่ขอบสามตัวหรือน้อยกว่าโบนัสคูณอันนี้ปะผมว่าอันนี้เล่นง่ายอะ ไม่อยากโลอะ ไม่น่ามีอะไรที่ดีกว่านี้
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop เอาในตัวเว็บมอนไม่นับเหรอโถ่ไม่สนุกเลย ผมจะเล่นอะไร ผมจะเล่น TF ไม่ใช่เหรอ อืม ก็ตั้งในตัวไปก่อนอ้าวมันต้องตัวถูกตัวแพงเหรอ
ยังไงนะพี่
ไม่ออกเมนพี่เนี่ย เอ่ออ้าวต้องตัวถูกตัวแพง เฮ้ยแล้วไอ้นี่ อ๋อ ตัว robot มันนับว่าเป็นตัวละครศูนย์บาท ก็คือยืนติดกับใครก็ได้ได้
อ่า
buff หมด เออ นับง่ายดีกว่าศูนย์บาท <laughs> พี่ลองในโตจบด้วยเคกับไดโนเสาร์ยังครับ ยังครับ TF อยู่ไหนไม่เห็นมา นี่ยืนอย่างนี้ได้ buff ทุกคน Mentorship
โอ้โหของดีๆครบพร้อม
เอ้ยมันมีคนทีเอฟสองดาวแล้วว่า
ใช่ใช่
ไวจัง
กูได้เล่นกี่โมงไง TF เนี่ย ไม่มา TF อะ ไอไซเฟอร์ผมก็ไม่มา Where my freaking ที เอฟ ไม่รู้ผมฟอนนะครับ ผมแค่อยากเล่นไม่มีเหตุผล ไม่เล่นทีไหนเนี่ยบอกเล่นจิน
นี่ไงจิต
จินขวยตั้งไซเฟอร์เออ นี่สัสโดนหุ่นยนต์กู stun ไปซะ
กาลิอวยผมไปไหน
อุ้ยนั่นไง ที เอฟ ถือล็อตอะ เคผมได้
พี่ไม่เรียกคุณอะไรผมจะ
ฮ่าฮ่า
ผมกลัวผมหยิบของที่พี่ต้องการ
ได้เล่นละได้เล่นละไอ้คนเล่น ที เอฟ เลขแล้วเลขสองเขาเล่นหรือเปล่าน่าจะไม่
เล่นผมว่าเล่น
ไม่ไม่น่าเล่นหรอกดูจาก augment
ใส่กุนซูนะแต่งั้นก็ใช่
โอ้ยสี่บาทใช้กุนซูเยอะแยะจะตายห่า
เล่นเซรีเปล่า
เอออ่า นะ ก็คือ ผมก็แปะหมวก
เอ้ยไอ้ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยเซเซราฟีนสองคุณซูคืออะไรเนี่ย
ไม่ฝากไว้ก่อนเนี่ยทุกคนเขาก็ฝากของกันทั้งนั้นบ้านน้องฮัลโหล
ผมไม่ใส่เดี๋ยวชนะ
มีบุ้ยใครเก่งๆมั่งวะสองบาทไม่มีเลยเฮียบุ้ยสองบาทมีตัวเดียวดาเลียส
ไม่เก่งด้วยพี่
<laughs> <laughs> ไอ้เหี้ยเราพูดความจริงซะด้วย
ไม่เก่งด้วยพี่
ใช่แม่งไม่เก่งด้วยเอาละ mentorship ใครจะมา buff ที เอฟ ผมได้เนี่ย นี่ก็มีแค่บาร์มนั่นแหละนี่บาร์ม buff ทุกคน เม้นผมไม่ขึ้นหรือทุกคนกำลังตั้งใจดูทุกคนกำลังจดอยู่ครับชดชดช่องช่องเชียร์พี่ Syndicate สี่แล้วอะ ฟีโรมิดฟอร์จูนดินี่ปลาไพ่ฟ้าปั๊บจั่วไพ่ไพ่ฟ้า ไพ่เฮียอะไรแรงสุดวะทำไมกูได้แต่สีฟ้าวะ
ไหนอะพี่ทองเหรอเอ้ยทองมันตังนี่
ไม่รู้ไม่รู้มันอ่านได้เปล่าเดี๋ยวลองคลิกขวาอ่านกูได้แต่ไพ่ฟ้าปาไพ่พิเศษแบบสุ่มใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายเวทไพ่แดงโดนศัตรูทั้งหมดในระยะหนึ่งช่องไพ่ฟ้าสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายอ๋อไพ่ฟ้าจะเป็น True Damage ก็แรงหมดยกเว้นสีทอง
ป่าใส่ตัวไหนถ้าตัวแนวหน้าก็ไพ่ฟ้าถ้าแนวหลังก็ไพ่แดงสุดท้ายได้ไพ่ทอง
เก็บตังค์ เอาเศษตังค์ไปพี่
อุ้ย
เป็นไร
ติ๊กติ๊ก
เซตมาเหรอ
ติ๊กเลยแม็กติ๊ก
ติ๊กทำไม คนอุตส่าห์ดวงดี
มากันติ๊กกันรัวเลย
แล้วไม่ติ๊กกันหมดเลยฮัลโหล
<laughs> โดน ไอเน็กโดน
เฮียใครจะไปคิดวันนี้เซ็กไอ้เซ็ตมันจะรักผมขนาดนี้ แล้วคุณชนะเลยปะเนี่ย
โอ้สองคนสู้เลยเหรอพี่
เอ้ย เอ้า ก็มันสเกล เวทเพิ่มมาจากความเร็วโจมตี เอ้ยหนึ่ง auto ได้ เอ พี ไปเรื่อยๆอ่ะไพ่ฟ้าแก ไพ่แดงปื้มไพ่ทองปื้มเนี่ยได้ตังค์ <laughs> ขอบคุณมาก ที เอฟ ไอ้สัตว์ที่หลังไม่ต้องนะไอ้เหี้ย
โลหาเดวินให้โลหากาลิโอดีกว่า
โหถ้าถ้ามาโตมาขนาดนั้น
บอนฟอร์ไลฟ์
หลีเลือด
อุ้ย โอ้ อันนี้ผมได้ Syndicate ห้าเลย
โอ้โหโหโห
มันก็แปะ
โดนกู
ไม่ใช่แปะผิด พิทเมย์มีรีเลือดด้วยเหรอวะ อ๋อ
เอพี่เซนิเทียเซเนียไซทัน
เออ
เจ๊โตโคตรได้เลยว่ะแม็ก
ผมลง เจ โฟร์ ตัวเดียวแม่งคุ้มเลยนี่วะ
กลายเป็นคุ้มแฮะเบลโอเวอร์โฟนเนี่ยได้ของมาฟรีห้าชิ้นแล้วก็มีแพนโดล่าไอเทมหมด
Syndicate ห้าละ
เอ็มเอฟมาแล้วเหรอพี่
เปล่าหยิบตาบวกหนึ่งมา
อ๋อ
เอ้ย มันเล่น ที เอฟ คนนี้มันเก็บ ที เอฟ ข้างหลังอ่ะหนองพี่ขอร้องเฮ้อ ไอ้สัตว์คอมมีตั้งเยอะตั้งแยะติ๊กกูไปไหนไอ้สัตว์ ชน ไม่สนโว้ย
ผ่านเล่นสองคนได้ไม่เป็นไร
เก็บข้อมูล
เออเดี๋ยวนะ
Let's admire me for a bit. Are you having fun, my friend?
เฮ้ยเซริ เจโฟคุ้มนะครับได้แวนคู่บาร์มแล้วก็ได้สเลเยอร์คู่ชาโค แม้ว่าจะไม่ได้เล่นชาโคถ้าเปิด trade ไว้ก่อนไพ่ทองสองใบติด เอาดีๆเทปเอาดีๆ
รวยๆเลย
โอ้ย ตากูจะบอด ที่ไพ่ทองสองทีติดอ่ะกี่คะแนนนะ มีกันเบสเลยปะ
โอ้โฮ ไม่มี
มีแค่บาร์มอ่ะ
เป็น มีแต่ Horse อะพี่
ไม่ใช่มันต้อง โหเฮียไม่ได้กันเบสอะ ไม่ผิดจากที่พี่เคยพูด พี่โคตรโง่เลยสัสโคตรกระจอกเลย และ item ที่ผมได้จาก Eye for Any Eye เนี่ยกูได้ Giant Belt มาสองอันแล้วนะไอ้เหี้ยเกมไอ้สัตว์ ผมไม่เจอเทปเพิ่มเลย ที เอฟ ซี Passive Income bro ไม่ว่ากัน Passive Income มาแต่ว่าตัวมึงเอามาให้กูด้วย
ถ้า ที เอฟ สองดาวสองตัวแล้วอะพี่
กูมีสามตัวเอง ไพ่ทองมาแล้วครับปังเข้าไป เฮ้ยผมไม่เคยติดไพ่แดงเลยอ่ะมันมาละแดง อืม เอ่อเขา ที เอฟ กี่ตัวนะหกตัวใช่ปะกูบามหกตัวเวลหก
ใช่
พี่เก่งกว่าเยอะ
ไม่กูแปลกมาก
<laughs>
ไม่แปลกมา แปลกมาก ๆด้วย
กูแปลกมากๆ แปลกแอกแอกอะ <laughs> มานักข้ามเราจะได้บามแบกแทนครับ อ๋อเราใส่หมวกบามกับหมวก ที เอฟ เหรอบามต่อยแรงวะโหเวลเจ็ดเติมวัวนะได้บูเซอร์ได้โกลเด้นออสซึ่งมีประโยชน์ไหมก็ไม่เอาวัวไปซีซีเฉย
พี่แต่ใครไม่ได้อีกแล้ว
ๆไฟฟ้าโหนี่ไง
พี่จะห้าร้อยแล้วเหรอพี่
ใส่หมวกบามสองใบครับมันใส่ไม่ได้สองใบอ่ะโอ้ยใส่สองใบคือเหี้ยอะไรหมวกบามสองใบ
ฮะ
ฟอร์จูน
เฮ้ยอันนี้น่าเล่นว่ะ
เล่นเลยเล่นเลย
นี่อะไรอะ
อ้าวทำไมการเล่นสองดาวเลยอ่ะ
ฮะ
เออ
อ๋อรางวัลไอ้นี่เหรอ
สามเจ็ดเองนะ
รางวัล
ห้าบาทสองดาวสองตัว
โอ้สี่ร้อย
ฮะอ๋อรางวัลสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
ห้าบาทสองดาวสองตัวเออรางวัลเนี้ยโกง
โอ้โฮ แล้วได้ตัวเก่งมาด้วย
โหเชียเลยแล้วได้รีเน็กด้วยสัตว์ เกมจบ
เฮีย โอ้โดนกูละ
ผมเก่งยังเหรอ
ผมเก่งมากอ่ะ
คนดูผมไม่มีอ๋อมีการเบสนี่หว่ากูกำลังจะบ่นว่ากูไม่มีการเบสได้ละ
ไม่รู้ไซเฟอร์ไปเลย
แป๊บหนึ่งนะ
เล่นละ
อันนี้กูเวลอะไรวะ ใช่กูเริ่มสงสัยในตัวเองแล้วใช่เหมือนกูเลเวลเจ็ดอ่ะกูมีมิสฟอร์จูนสองตัวอ่ะ
เจ็ดพี่
เหมือนเวลเจ็ดยังเย็ดครก
ไม่ได้เหมือนธรรมดานะ เหมือนมาก
พี่ข้ามไปไกลมากอะไรอ่ะ ที เอฟ ผมมีอยู่สี่ตัว ฮัลโหลสแลมของไปหมดแล้วเนี่ย กดยอมมานั่งดูเน็กเล่นหน่อยขี้เกียจเล่นเลยเฮีย reroll เทเลช้ำใจตลอด
เชี่ยของดีจังวะ
ปิ้วปิ้วปิ้ว มันคือตารางเดียวกับที่เน็กเคยได้การเล่นเซตอะ
เอ้าอันนั้นเหรอ
ใช่อันเดียวกัน <laughs> ไอ้เน็กขำเพราะพี่ก็เคยได้การเล่นเซตอะ
<laughs> เฮีย ของดีจัด
ไอ้เน็กถึงก็หลุดอะ เราต่างคนต่างเคยได้แล้วเน็กอันนั้นนะ dummy วิทยาการหาก Syndicate เปิดใช้งาน training dummy ของคุณจะยิงโจมตีศัตรูอีกครั้งเมื่อ dummy โจมตีเขารู้สองครั้ง unit Kingpin ของคุณจะได้รับพลังโจมตีและพลังเวทสามเปอร์เซ็นต์อ่าเอ้ยผมหยิบอันกลางนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันได้ ที เอฟ นี่มันได้ ที เอฟ มา
เพื่อ ที เอฟ
ใช่ เพื่อ ที เอฟ เราทำได้ ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นเอ้ยเอ้ยมันใส่หมวกได้เฮียโคตรเท่เลยอ่ะชอบดูดิ เห็นปะ แล้วแล้วดูดูดูเอ้ยเชียเชียเชียนั่นสามดาวแล้วคลิกคลิกขวาดูที่ปืนดิเอ้ยดูที่ dummy ดิมันเป็นรูปปืนด้วย
ตัวอะไร ที เอฟ เหรอ
ไม่ใช่ dummy พี่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมันยิงปืนเลยมันไม่เหมือนธนูอันนั้นนี่หว่าเนี่ยยิงปืนเลย
ดัมมี่วิทยาการไงมันมันเป็นชื่ออยู่
<laughs> ชื่อโคตรเท่อ่ะ ขอยิงคุณผมขอยิงคุณ บังบัง
โดนจระเข้เราไปแม็ก
เท่จัดอ่ะอ๋อเทียบผมล้มไปแล้ว คนดูที่คนนั้นเทปสามดาวไปแล้วว่ามันก็เหลือให้เราคือไงผมต้องรอคนนั้นตายเหรอจริงๆสองดาวเอ้ยสองบาทมันก็สามดาวได้สองคนนะ เจอแต่ลมไว้เฮียเหนื่อยวะผมกด
เก่งดีว่ะพี่
ผมกดออกอยู่ไหนวะไม่อยากเล่นอะไรสัก ยิ่งเล่นยิ่งท้อเกมเฮียเนี่ย
นั่นคอมที่น้องๆชอบ
อะไรนะ
คอมที่น้องๆชอบ
คืออะไรความที่น้องๆชอบ
บูเตอร์หกแล้วเติม damage ไงพี่ Booster หกแล้วเติม damage
อ๋อเนี่ยคนนี้เวลแปดแล้วเนี่ยเอ้ยคนนี้มันก็ high roll เหมือนกันด้วยว่ะ <laughs> มิฟอร์จูนแม่งสองดาว ไว้บัมคุณดาวเดียวนะเพราะบัมหกตัวน่ะ <laughs> เฮ้ยแต่เราไหวเขาไหมเนี่ยที่เราไม่ไหวกับเขาเลยอ่ะ เราไม่มีทรงเลยอ่ะ
เฮ้ยผมสู้ยูมิไม่ได้อ่ะพี่
บัม บัมเขาดาวเดียวแต่
ฮะไม่ได้เหรอ
เราไม่มีทรงเลย
มีสามดาวอ่ะ
มันแรงอยู่มีสามอ่ะ
ห้าบาทสองดาวสองตัวยังไม่ไหวอีกเหรอ
อยู่มีสามดาว stat จิตเท่าไหร่โอ้ยมันครบแล้วนี่ เอ็ม พี ห้าเวลเจ็ดทำไม เอ็ม พี ห้าวะฮะเวลเจ็ดมีซามิล่านะ
ซามิล่าไงพี่ มันมีมันมีเวลเจ็ดนานแล้วด้วยเหมือนเหมือนมันหนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกไวอ่ะ
เฮ้ยผมผมขอตะหลิวผมจะ Syndicate เจ็ด มันใช้อะไรวะ
ซามิล่าสองตัวเวลเจ็ด
ผ้าคลุมผ้าคลุมคนดูกูไม่ roll เทียบแล้วกูขึ้นเลเวลเล่น Syndicate เจ็ดแล้วไอสัตว์
เวลเจ็ดซามิล่าสองตัว
ใช่เหรอสองตัวเลยเหรอ
เออ
เออวะฮะ
กูเวลเก้ากูซามิล่าตัวเดียวกูเวลเก้า
ก็มันมีไปแล้วสองตัวมันดึงภูออก เอ้าแล้วผมได้ผ้าคลุมมาโอ้โหเกมเล่นเป็น เกมเล่นเป็นจัดครับเอ่อ อันนี้ลง ชาโคใช่ไหมครับ แล้วก็ Syndicate เจ็ด เชีย Syndicate เจ็ด ผม roll มิดฟอร์จูนสองดาวเวลเจ็ดนั่นแหละครับ ไม่เจออยากได้มิฟอร์จูนว่ะ Syndicate เจ็ดครับบัมใส่หมวกจาก ที เอฟ
ที เอฟ สามดาว MF สองดาวโหสู้ไงเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย Syndicate เจ็ด ดัมมี่วิทยกันเอาหน่อยดิ
ไม่ไหวฮะ
เฮ้ยพี่สู้อยู่มีได้เน็ก
ผมไม่ไหวเวก้าฮะ
ฮะมีเวก้าด้วยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนบอร์ดได้แล้วนี่หว่าแป๊บนึงคนดูเหลือสิบเอ้ยบาม
เติมใครดีสุดในคอมนี้
ผมกำลังจะพูดว่าผมเปลี่ยนบอร์ดได้นะถ้าเซรีผมสองดาวผมก็แค่เอาของจาก
ยาก
ที เอฟ ไปให้เซรีแค่นั้นเองแค่นั้นเลยอัปเกรดเอฟเฟกต์ของ Kingpin แล้ว ที เอฟ ได้อะไรเพิ่มอ่ะไม่เห็นเขียนว่าได้อะไร buff อะไรเพิ่มเลยวะ Kingpin เจ็ดอ่ะแต่สิ่งที่เราได้ก็คือ damage amp สามสิบกับเลือดห้าร้อยหน่วยเอาเฮียแรงจัดตายไปเลย <laughs> เทียบได้ไปเจ็ดพันกว่าเฮียแม่งตายหาไปเลยผมได้ไพ่สามสีเหรออ๋อเออวะนี่ไงปาไพ่พิเศษทั้งสามแบบใส่ศัตรูใกล้เคียงสามตัว
เฮ้ยอย่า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 
ดูตรงไหนอะพี่
เยส ก็ไม่ก็คลิกขวาอ่านเทียบปกตินั่นแหละบัมอ่ะ
อ๋อปลาสามไพ่เลยแล้วแล้วบอมอ่ะ
ใช่บัมบอกว่าได้รับเกราะต้านทานเวทหนึ่งร้อยหน่วยเอ่อน่าจะได้เยอะขึ้นปะไม่รู้เหมือนกันวะแต่ดูแต่ดูโบนัสความเสียหายที่บัมต่อยดิหกร้อยเจ็ดสิบสามอ่ะ
ปกติ MF มันเป็น Kingpin เฉยๆได้กี่ได้กี่ละลอกนะพี่
เดี๋ยวลองใส่ให้อันนี้มันสี่ใช่ไหมน่าจะเป็นหกมั้ง
โอ้โห
เชียเทปไพ่สามสีอ่ามันบอกว่าสี่เหมือนเดิมแต่แค่ว่าจะกระจายโดนแนวโดนแนวหลังเพิ่ม
คือไปไกลกว่าเดิมอันนี้
ใช่ใช่ใช่ผมมีดาบดาบปะเชี่ยอยากได้บามสามอ่ะอ่ามาดิไอทีเอฟสามกูไม่สามมามาดิ <laughs> แต่เรา Kingpin เจ็ดอืมไพ่สามสี
โอ้เจอยูมิไหวไหม
บามต่อย สามสีเชี่ย Kingpin เจ็ดดิฟน้องเฮ้ยเฮ้ยดัมมี่มิได้กันดัมมี่มิได้กันโอ้ยนิดเดียว
อ๋อสู้ยูมิไม่ไหว
ไอเน็กไปไหนอะแล้วไหนบอกแคทเอาโหด
เนี่ยไม่เหลือวะ
ไหนบอกแคทเอาโหดน้อง
โอ้โหผมแพ้อะไรผมแพ้ยูมิสามดาวผมแพ้เวก้าสามดาวผมไปแพ้ในโตสามดาวโอ้แม่งแพ้แต่ละตัว
ดีนะมึงไม่เจอบาร์มสามดาวกู
ไม่คือซามิล่าผมมันโง่อะไอ้เหี้ยมึงเข้าไปปล่อนกลางวงแล้วแม่งโดนยิงตายกลางวงอ่ะ
<laughs> มา
มีเก็บแต้มต่อดีกว่า
ต่อยมันลูกพี่บาม ที เอฟ สามไพ่ แล้วมันแล้วมันจะขึ้นไอคอนว่าจั่วไพ่ทำไมวะเนี่ยเมื่อมันปาสามไพ่เลย ก็คือทุกครั้งที่ผมเคลี้ยงไพ่ผมได้ตังค์เสมอเนี่ย เนี่ยเห็นปะผมได้ตังค์ตลอดสามบาทแล้ว อยู่มีอะไรน้องปิดบามพี่ให้ได้ก่อน ถ้าอัพเวลได้อยากเติมอะไร
โอ้ย
ไม่รู้ว่ามันเติมอะไรก็ได้แล้วปะก็เติมไดนาโมไม่รู้อยากเติมอะไรก็เติม มิดฟอร์จูนสองดาวเวลเจ็ดไอ้เฮียแล้วก็มาเล่นโคตรเก่งมาดิมาดิน้องแล้วดู damage ที เอฟ สองดาวจาก Kingpin เจ็ด damage เก้าพันกว่าโคตรแรงเลยไอชิบหาย <laughs> อันนี้มาเล่น Kingpin เจ็ดแบบพี่ดีกว่านี่ไงมันเอาเลเน็กกินไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เลือดสี่พันกว่า อ่ะผมไหวไดโนเสาร์ปะจริงๆผมเอา double หมวกมาใส่ข้างหลังปะ ไม่ต้องใส่ให้บาม มันน่าจะมีสักสามหมวกเอ้ยไดโนเสาร์ <laughs> ไอสัตว์เจ็บ
หลังหายหมดเลย
มีพระจูน มีพระจูนตึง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 โอ้โหเหลือเป็นเพียบ เรา double หมวกข้างหลังปะ
ไป nerf นะอีลิทอะกลับไปเหมือนเดิมเถอะไอ้ในโตอะ
เอ้ยมีหมวกอีกแล้วไอ้สัตว์
ไปที่ ซี ดี เค สิบ
ไม่ไม่ไม่หยิบเซรีดีกว่าอยากเซรีสองดาว ซีเกียรเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สิบ
<laughs> ความลับเหรอ
เฮ้ยพี่ไม่รู้ซะแล้ว
พี่ไม่รู้เองเนี่ยเป็นพี่เองนั่นแหละเน็กที่พี่ไม่ดู โอเคป่ะ
ผมโลหาซามิล่าก่อนหน้านี้แม่งไม่เจอแม่งให้เลยเรียกผมมาสามตัวอีกรอบหนึ่ง ทำไมก็ไม่รู้เออ
ผมขายวันนี้ก็ได้แค่ยี่สิบแปดบาทอะขึ้นเวลไม่ได้อะอ่าผมลองเป็น
น่าเบื่อจัด
double หมวกข้างหลังนะครับ double หมวก carry กลับมาเจอหานี่อีกแล้ว <laughs> ไป double หมวก ตึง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  สามไพ่ เออ โอ้ย กูตายเลยเนี่ยโอ้ยโอเคเดี๋ยวขึ้นเวลแปด เอาของที่ ที เอฟ ไปให้เซรีแทน เซรีไม่สองอ่ะ แล้วผมแปะหมวกเซรีอะ เซรีได้อะไรวะ บนนครเลยโจมตีและโล่ไม่ไม่ผมว่านี่ดีกว่า หมวกบามกับหมวกมิดฟอร์จูนดีกว่าเพราะว่าเซรีไม่สองดาว ไอ้แม็กพี่ขอรอดเพื่อไปเอา item รอบหน้า ไอ้แม็กบอกผมก็จะตายแล้วเหมือนกัน
ผมก็อยากรอดเหมือนกันพี่
<laughs> ถือว่าพี่ขอละไอ้แม็ก ถือว่าพี่ขอละ ยาฮู ยาฮูถึกจังวะแทงมึงเนี่ย แต่ damage มึงล้มหมดแล้วนะ
บูเตอร์หกอะพี่
อ๋อบูเซอร์หก อ้าวไอ้เหี้ยแม็กตาย
โอ้ตายเลย
ไอ้แม็ก เพย์ซีรีส์สองแล้วเชียร์ Kingpin เจ็ดคนดู ได้คลิป แล้วทีแล้ว ที เอฟ บีโลแม่งรอดด้วยนะประเด็น ผมเหลือสู้บอร์ดในโตผมสู้บอร์ดในโตไม่ได้อะ เพราะในโตมันเป็นยังไงเนี่ย
ขยะ ปรับไปเหมือนเดิมไปไม่ต้องบัฟหรอกขอแผ่นเมื่อวานครับ
<laughs> โอ้ผมไม่มีของมิดฟอร์จูนดีๆเลยอะ เชื่อเอ้ย โมเรโลก็ได้วะ ผมเจอ
ฟอร์จูนสายเวท
ถ้าหมวกเซรีมันได้อะไรนะ ความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้รับโล่ก็คือได้โล่กับความเร็วโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอในโตอ่ะที่ในโตแม่งเหมือนที่เฮียเน็กพูดเมื่อกี้ <laughs> ผมให้มิดฟอร์จูนยิงคนเดียวนะเพราะมันไม่มีใคร buff มิดฟอร์จูนจาก เอ่อ mentorship ได้อยู่แล้วไอเซรีมันสไลด์ออก นี่ดูดูซีดูซีไอ้ดู Syndicate เจ็ดเลยกระสุนโดนข้างหลังอะ มิดฟอร์จูนอะ
โคตรแรง
เชี่ยข้างหลังเจ็บจัดอะ
ไม่ขนาดของไม่โหดอะ
ดูดิ <laughs> ตายไปเลยข้างหลังอะ แล้วเซรีฮิวจากกันเบดมาดีไดโนเสาร์มาดีไดโนเสาร์มาดีไดโนเสาร์เฮ้ย มาดีไดโนเสาร์ <laughs> เอา top สามนะครับดูตรงนี้ ดูดีๆตรงนี้มัน top สามนะครับมันตึงอยู่นะมันตึงอยู่นะ ไอยูมิผมสู้ได้อยู่แล้วยูมิมันสู้ผมไม่ได้ไปครับ Syndicate เจ็ดมิฟอร์จูน item สุตีอะไรก็ไม่รู้ สรุปผมให้หมวกเซรีกับหมวกมิดฟอร์จูนนะ ก็คือเอาไว้ attack speed กับเซรีของเซรี มาเด้ เฮ้ยแปลกๆ เสียวเสียวเสียวเอาในโตแพ้สองคนเลยนะวะแต่ประเด็นคือในโตมันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆจากไอ้นี่นะ จากไดโนเสาร์แม่งนั่นแหละ นั่นคือปัญหาไอ้ซิกสุ่มของกาก ซิกสุ่มของกากครับ อ่ะทำไมเขาย้ายยูมิไปตรงข้ามผมอะ ผมยิงทะลุนะ Syndicate เจ็ดอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เละระเบิด
กูเห็นอีกแล้วนะมิดฟอร์จูน มิดฟอร์จูน ถ้าแพ้นะไอสัตว์
แพ้
จริง
ไอ้เหี้ยอะไรออดไอ้สัตว์
Syndicate bug ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมอดด็อกไอ้สัตว์หัดดูเกมมึงมั่งไอ้ควาย ไอ้สัตว์ ฉุนเลยว่ะไอ้สัตว์
เกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำอ่ะ
มิฟอร์จูนยิงกลับหลัง
ฮะ
ไอ้เหี้ยอย่างฉุน คือมันส่งผลนะเว้ยน้องกระสุนที่มันหันคือแม้ว่ามันจะกลับหลังหันมายิงอ่ะแต่คือระลอกกระสุนที่มันหายไปอ่ะ ที่มึงหัดมาดูเกมมึงมั่งนะไอ้ควาย
หายไปประมาณหนึ่ง
อ๋อย้อนย้อนดูละอะไรวะน่ะ
ไอ้สัตว์
เพื่อนเราอะไรอยู่ข้างหลังพี่อะมันยิงมา
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งหันหลังมายิงอย่างเงี้ยนะ โอ้ ฉุนเลยว่ะ
ออกไปแล้วสองแม็กยิงไม่โดนใครเลยกลับมากลับมายิงต่อ
ฉุนยังเน็กฉุนยัง
พี่ไม่ไหวไม่ไหวจริงดูมันประจูพี่หนักไปผมเยอะ
ถึงว่ามิฟอร์จูนไม่ยอม nerf อะไรนะเหมือนแบบเอ้ยพี่มิฟอร์จูนไดนาโมสี่มันเก่งนะไม่มีใคร buff ใคร nerf มันนี่ไงไป nerf มันทำไม
นี่ บั๊กเกิดขึ้นเองธรรมชาติ
จะไป nerf ทำไมยี่หันหลังยิงใครก็ไม่รู้เมื่อกี้แต่อย่างน้อยได้คลิปเอ่อ Syndicate เจ็ดเล่นนะทีเก่งนะ Syndicate เจ็ดแต่ว่าอย่าไปเล่น ที เอฟ reroll นะครับแต่คือใครจะไปรู้ว่าผมจะไม่เจอ TF แค่นั้นเอง คือจิตใจผมอะอยากมาลอง TF แต่ดันมีคนเล่นชนแล้วเรา roll ไม่ฮิตเรามีบาร์มสามมาสู้เขาถ้าเดี๋ยวนะผมกำลังนึกอยู่ว่า Syndicate เจ็ดอ๋อซิถ้าถ้าถ้าให้ผมเล่นใหม่แล้วแล้วแล้วสมมุติว่าเราได้ Syndicate เจ็ดจริงๆใช่ไหมก็คือไปหาของมิดฟอร์จูนแล้วหมวกอะครับหมวกใส่บาร์มไปเลยเออหรือไม่ก็ใส่สี่บาทสองดาวตัวหน้าเพราะว่าหมวกของ Syndicate เจ็ดตัวแปลงสายอ่ะมันได้ tank attack speed แล้วก็โล่มาบล็อกใช่ไหมครับซึ่งอย่างน้อยเราไปใส่ตัวหน้าเอ้ยพี่แล้วใส่ตัวหน้า attack speed จะได้ใช้เหรอเออก็ช่างมันไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเอาโล่มาบล็อกผมมองว่า damage มิดฟอร์จูนตัวเดียวใน Syndicate เจ็ดมันพอแล้วเว้ยมันแรงแบบแรงชิบหายอ่ะเพราะว่ามันสามารถทะลุไปโดนตัวหลังได้อ่ะแล้วก็ภาวนาว่าอย่า bug แค่นั้นเอง เออไม่ก็ซินซินเจ็ดสี่ไดนาโมเพราะว่าถ้าเล่นซินเจ็ดสี่ไดนาโมใช่ไหมเราอันนี้อันนี้เราเราเติมตัวอะไรบ้างเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดอ่ามันสี่ได้พอดีก็อันนี้หนึ่งสองแล้วก็อีกสองตัวเป็นไดนาโมก็ได้เหมือนกัน ไม่แต่ผมมองว่ามันจะบางไปอะเด Syndicate เจ็ด สี่ไดนาโมอะถ้าจะเล่น Syndicate เจ็ดสี่ไดนาโมคุณต้อง roll บัมสามด้วยเออถึงจะไหวก็ไปลอง cooking กันดูสำหรับ Syndicate เจ็ดแล้วก็หวังว่าถ้ามันเข้าจริงนะครับอย่าซวยเหมือนผมแล้วกันแค่นั้นแหละ คุณอย่าคุณอย่าซวยเหมือนผมเจอมิดฟอร์จูนกับหลังแค่นั้นนะ อิสัตว์อันนี้ว่าไงห้าบาทสองดาวสองตัวฟรีกับบอร์ดเจอเจออะไรนะเมื่อกี้เจออะไร reroll บ้างนะพูดพูดพูดปิดคลิปดิ
เจอยูมิรีโลเจอไนโตรีโลเจอ เวก้ารีโลไอ้ที่ห้องนี้มีแต่รีโลนี่หว่าเพิ่งเห็น
นี่มันเกมอะไรรู้จักเกมนี้ปะเนี่ย
โอ้โหแม่งรีโลทั้งห้อง
ว่าคุณไม่รู้จักเกมนี้เหรอ
เลิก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  ทำฟาร์มดีกว่า
<laughs> ฟอร์จูนใส่หมวกนึกว่าคาวบอยครับหันหลังไปยิงเลย เฮียนั่งเมมตั้งนานแม่งหันหลังยิงลมสัตว์ฉุนจัดเลย